โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม อยู่กับเปิ้ลนะครับผม วันนี้นะครับ จะมาแชร์นะครับผม ไม่เชิงว่าแชร์นะครับผม ก็คือจะมาพูดคุยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราไม่ทำตามแผน เราจะเจอกับอะไรนะครับผม ถ้าเราไม่ทำตามแผน หัวร้อนอยากจะเอาคืนนะครับผม หลุดวินัยเอาง่ายๆนะครับผม อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ยอม cut loss โอเคนะครับ ดูที่กราฟเลยแล้วกันเนาะ อาจจะพูดเศร้าๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเป็นที่ตัวเองนะครับผม ก็คือทำให้พอร์ตเสียหายไปหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้นะครับกราฟอยู่ที่คู่ BTC USD นะครับผม หรือว่า Bitcoin เนาะ ถ้าใครติดตามนะครับ หรือว่าเทรดคู่นี้อยู่ก็จะรู้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 24 นะครับผม เดือนมกราคม ปี 2565 นะครับ จะเห็นว่ากราฟนะครับผม ทุบแรงเลยตั้งแต่วันที่ 20 ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แท่งนี้ ยาวมาเลยครับ จนณปัจจุบันณวันนี้นะครับผม ราคาของ Bitcoin นะครับ อยู่ที่ 33,000 นะครับ ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนี่แหละ ก็คือเอาง่ายๆคือพอร์ตถามว่าเสียหายไหมก็เสียหายประมาณหนึ่งนะครับผม อาจจะไม่เยอะสำหรับคนที่มีตังค์เยอะนะครับผม แต่ว่าสำหรับตัวผมเองก็ถือว่าเยอะแล้วกันเนาะ อาจจะหลักหมื่นเลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะครับ กว่าจะปั้นพอร์ตมาได้นะครับ เพราะว่าพอร์ตเราก็ยังไม่โต เราก็เทรดมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วทีนี้ ส่วนมากที่เราพูดไปก็คือเราต้องทำตามวินัย ผิดทางต้อง cut loss นะครับ หรือว่าแก้พอร์ตอะไรก็ว่าไป อย่าไปคาดหวังว่ากราฟจะกลับไปที่เดิมนะครับผม อันนี้นำมาแชร์เป็นจะเรียกเป็นวิทยาทานหรือว่าอุทาหรณ์ได้ไหมเอ่ยนะครับ อะไรประมาณนั้น เอามาแชร์แล้วกันว่าถ้าเราไม่ยอม cut loss ไม่ยอมทำตามแผน หรือว่าหลุดวินัย อาจจะทำให้พอร์ตเสียหายไปในระดับหนึ่งเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าอาจจะล้างพอร์ตไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือให้ดูที่กราฟนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอปิด indicator ไปก่อนแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกราฟชัดๆเลย จะเห็นว่านะครับผม ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ กราฟเริ่มจะเป็น divergence นะครับผม มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ ถ้าเอาจริงๆ แต่ตรงนี้นะครับผม นี่ ผมเปิด buy ตั้งแต่ราคา 42,000 นะครับ ประมาณ 1 ไม้ แล้วก็โดน SL ไปณจุดนี้อุ้ยโทษทีครับ ผม buy ตั้งแต่ตรงนี้ราคา 46,000 นะครับคิดว่ามันนั่นแหละ ก็คือคิดว่ามันจะเข้าตามแผนแล้วแหละเนาะก็คือเป็น divergence เหมือนกับจะกลับตัวตรงนี้นะครับ ก็เลยเข้านะแท่งนี้ไป แต่ที่จริงยังรอไม่สุดนะครับเอาแหละเข้าตรงนี้ พอกราฟย้อนลงมา เปิดเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับผม ตรงนี้ สุดท้ายตรงนี้ก็คือทำตามแผนนะครับผม กราฟไม่ไปในทิศทางที่ต้องการก็มา cut loss ที่ตรงนี้นะครับผม แล้วยังไงต่อนะครับ ทีนี้พอมันไม่ไปตามแผน อันนี้ช่วงนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรนะครับ ก็เลยเปิดอีกหนึ่งไม้สองไม้ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาไม้นี้ไม้นี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ใช่ cut หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เปิด buy เหมือนกัน หนึ่ง สอง สามนะครับผมสามไม้นะ ตรงนี้ก็คิดว่า divergence แล้วจะกลับตัวแล้วแหละ พอสามไม้นี้ปุ๊บ แท่งนี้ทะลุ EMA นะครับผม ทะลุ EMA ที่จริง 2 หรือว่า 3 ไม้นี้ของผมก็จะพอแล้วนะครับผม ในทุกๆการเทรดก็จะไม่เกิน 2 ไม้ หรือว่าเต็มที่ก็ 3 ไม้นี่แหละนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเทรดแค่ไม้เดียวนะครับ อาจจะมี 2 บ้างหรือว่า 3 บ้างนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอกราฟทะลุ EMA อันนี้ก็คือตามระบบนะครับทะลุ EMA ก็มั่นใจระดับหนึ่งนะครับ ก็มาเปิดอีกหนึ่งไม้ยิงกราฟขึ้นไป อันนี้ใช้ MM แบบถูกทางเปิดเพิ่มอะไรประมาณนั้นเนาะเรื่อง MM ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับผม มันจะมีทั้งแบบ MM ในพอร์ต MM นอกพอร์ต แล้วก็เติมเข้ามานะครับผม หรือว่า MM แบบถูกทางแล้วเปิดเพิ่มนะครับผม ก็คืออาจจะใช้ทุนที่น้อยลงเพื่อก็คือเวลามันถูกทาง margin ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะนั่นแหละเราก็จะเปิดเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับผม เปิดเพิ่มทั้งหมดก็จะเป็น 5 ไม้นะครับผม แล้วยังไงต่อนะครับ พอกราฟวกลงมา ตรงนี้ผิดแผนที่จริงตัวนี้ควรจะ cut ได้แล้วนะครับ แต่ผมจำได้เลยว่าผมมีความคิดที่ว่าอยากจะเอาคืนณจุดที่ stop loss ตรงนี้ไปนะครับ ไม่ยอมทำตามแผน ที่จริงกราฟหลุดตรงนี้ต้อง cut ได้แล้วนะครับ ถ้า cut ตรงนี้ตอนนั้นน่าจะเสมอตัวนะครับ ในชุดที่ 2 นะ ชุดแรกตรงนี้ cut ก็คือเสียไปแล้วแหละ แต่นี้เป็นออเดอร์ชุดที่2นะครับ ถ้า cut ตรงนี้ก็คือน่าจะเสมอตัวแล้วแหละ แต่ไม่นะตอนนั้น ไม่รู้ว่าคิดอะไร แล้วก็ปล่อยออเดอร์ยาวไปนะครับ กราฟก็วกลงมาติดลบติดลบติดลบมา ยังทนถือนะครับ ที่จริงนี่มัน กราฟมาให้ cut รอบหนึ่งแล้วเนาะพอขึ้นไป ลงมารอบที่2ทำ low ใหม่แล้วนะ อันนี้ยิ่งเห็นชัดกว่าเดิม ไม่ยอม cut อีก นะครับผมยังจำความรู้สึกที่คิดว่าอยากจะเอามันคืนได้นะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือผมหลุดวินัยเองเนาะแล้วก็มีความคิดที่ว่าอยากเอาคืนนะครับก็รอต่อไปพอขึ้นมาเป็นบวกตรงนี้ ที่จริงตรงนี้ถ้าเราปิดก็คือกำไรแล้ว ไม่ยอมปิด เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟเริ่มมากลับเข้ามาอยู่ในแผนตรงนี้ คิดว่ามันจะไปต่อด้วยซ้ำ นะครับกลับมาอยู่ในแผนหมายความว่ายังไงกลับมาอยู่ในแผน หมายความว่าตามระบบผมก็คือจะเทรดตามแนวโน้มไปเนาะ แต่ ที่จริงกราฟชุด ออเดอร์ชุดนี้ควรจะ cut loss ไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับสมมติว่ามันไปถูกทางนี้ค่อยมาเปิดออเดอร์ใหม่ตรงนี้ก็ค่อยว่ากันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ไม่ยอม cut loss ก็ปล่อยออเดอร์ยาวไป พอแท่งนี้เลยเปิดตัวนะครับ จบ ตั้งแต่เปิดแท่งมายันปิดแท่ง ประมาณ 2,100 จุดประมาณนะครับ อันนี้ยิ่งผิดแผนไปใหญ่เพราะว่าอะไร อันนี้ low เนาะ ยิ่ง low ลงมากว่าเดิม อันนี้ low นี้ลงมา low นี้อีก อันนี้ก็ควร นะครับ ก็ควรยังไงเอ่ย ยิ่งชัดเจนว่าผิดทางแต่นะครับ เห็นไหมครับเห็น2ออเดอร์นี้ไหมย้ำเข้าไปเพราะว่าอะไร หัวร้อนครับ อยากจะเอาคืนนะครับ ย้ำเข้าไปอีกทั้งหมดก็จะเป็น อันนี้ก็เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5โอ้โหทีนี้7ออเดอร์เลยนะครับกราฟก็ยิ่งดิ่งลงไป ดิ่งลงไปนะครับ มา cut ที่ตรงนี้ นะครับผม พอ cut ตรงนี้เสร็จ ปรากฏว่าพอร์ตไปแล้วครับ ติดลบไป 21% นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมก็ เยอะเลยแหละนะครับแต่สำหรับหลายๆคนที่มีตังอาจจะคิดมองว่ามันไม่เยอะเนาะแต่อันนี้ ก็คือเราเทรดมา เราเก็บเล็กผสมน้อยพอร์ตโตทีละนิดทีละนิดอะไรพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้โดยที่ ตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนาะก็คือหลุดวินัยผิดแผนหัวร้อนนะครับ ทำให้พอร์ตเสียหายไปนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผม 21% นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจาก cut ตรงนี้ไป ดูณวันนี้นะครับวันที่ 24 ดิ่งลงมาอีกประมาณ 6,400 จุด นะครับ 6,400 6,500 ถ้าไม่ cut ตรงนี้นะครับ ขนาด cut ตรงนี้ยัง 21% นะครับ ถ้าไม่ยอม cut อีกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไอ้นี่แล้วแหละ ใจไม่ดีแล้วก็เลย cut ทิ้งไปละ ถ้าไม่ยอม cut อีกนะครับ เผลอๆล้างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวร้อนเบิ้ลทั้งล็อตเปิดออเดอร์เพิ่มอีก ไม่ยอม cut อีกนะครับ นี่ครับคือเหตุการณ์ ที่ว่าถ้าเราหลุดวินัยนะครับ ไม่ทำตามแผน ถึงเวลา cut ไม่ยอม cut ยังคิดว่ากราฟมันจะไปตามที่เราคาดการไว้ตั้งแต่แรก ที่จริงกราฟมีการเปลี่ยนแปลง เราก็ควรจะเปลี่ยนแผนตามนะครับ นี่แหละครับก็คือเจอเหตุการณ์นี้ไปนะครับ ถึงกับต้องเศร้า พูดมาแล้วก็เศร้านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็พยายามควบคุมตัวเองตรงนี้ไปเนาะ ก็คือบอกกับตัวเองว่าอย่าทำแบบนี้อีกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆจะได้เป็นวิทยาทาน หรือเขาเรียกว่าอะไรดีนำมาแชร์จะได้เห็นว่าถ้าเราหัวร้อนถ้าเราไม่ทำตามแผนหลุดวินัย จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับนำมาแชร์เป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม ต้องทำอย่างนี้ไว้เลยนะครับ อันนี้เขียนไว้เลย จดไว้เลย ว่าวันนี้เราเจออะไรไปนะครับทำให้พอร์ตเสียหายไป 21% นะครับ ทั้งพอร์ตเลยนะครับ ที่จริงไม่ควรจะถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าเราหนักๆเต็มที่ก็ 5% 10% นี้ก็ถือว่าหนักแล้วเนาะสำหรับทั้งพอร์ตของเรานะครับ เพราะว่าทุกๆออเดอร์ การที่เราจะอยู่รอดได้ควรจะเทรดสัก 1-2% ต่อรอบนะครับ ต่อออเดอร์ไปนะครับ อันนี้ 1-2% ก็จริงในตอนแรกนะครับ แต่ไม่ยอม cut มีหนำซ้ำเปิดเพิ่ม เปิดเพิ่ม ย้ำเข้าไปอีก ขนาดกราฟเปลี่ยนทิศ ควรจะเปลี่ยนแผนแล้วยอม cut ไปก็ไม่ยอม cut นี่แหละครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ก็จะมาพูดมาแชร์มาเล่าให้ฟังแบบเศร้าๆหน่อยแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนำมาแชร์จะได้ให้เพื่อนเห็นว่านั่นแหละครับ พยายามควบคุมวินัยจิตใจเรื่อง mindset สำคัญนะครับ ถ้าเราควบคุมไม่ได้ก็อาจจะทำให้เราล้างพอร์ตได้นะครับ แต่นี่ก็ยังถือว่าโชคดีปลอบใจตัวเองนะครับ ถึงจะหายไป 20% แต่ยังดีที่ cut ถ้าไม่ยอม cut วันนี้ก็คือน่าจะล้างแล้วแหละเนาะ ตรงนี้ โอ้ถ้าล้างก็หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวเองก็เยอะเหมือนกันเนาะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์ ให้กับ หลายๆคนนะครับอย่าหัวร้อนนะครับอย่าหลุดวินัยถึงเวลาคัดก็ต้องคัด เวลากราฟเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแผนตามนะครับอย่าไปยึดแผนตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่า กราฟมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร dynamic นะครับ วิ่งไปไปมาๆเราไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะไปทิศทางไหนเนาะ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนถึงเวลาคัดก็ต้องคัดนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ